กราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอาจเด้อเจ้า เช้านี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง <laughs> เช้านี้ก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมเลยจ้ะทุกคนตัดข้าวคือเก่าพี่น้องจ๋าเนาะ อืม ยังบ่ทันได้แล้วง่ายดอกว่าสิแล้วมื้อนี้ก็เบิ่งทรงแล้วก็คือสิบ่ได้แล้วเพราะว่าได้ตัดแต่ตอนเช้าพี่น้อง ตอนแลงแล้วเขาพอก็ขนเนาะมัดแล้วก็ขนอืม ตอนเช้าตัดแค่ตอนเช้าอืม ส่วนอันอีนอนๆนี่นี่ก็ บ่ได้ตัด ได้แต่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยอืม อยากนอนกลิ้งเกือก เกือกเกือกเกือกไปแล้วก็จูดกับไฟแป๊ดซะเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งซอยก่อนแหน่ข้าวแล้วกว่านั้นพี่น้องเอ้ย นอนคักนอนแน่นอน จะแม่นว่าอดหลับอดนอนมาแต่ไสพู้ อืม นอนจ้าคู่ไห้คู่คันบ่ได้แม่นตั้งเว้าพี่น้อง คู่ไห้คู่คันจ้าพี่น้องจ๋า นอนท่าเนาะบ่มาเกี่ยวจักเทื่อเพิ่นก็นอนท่าเออเราก็ บ่มีแนวว่าเนาะอืมมีแต่สิเอาผ้าห่อเอาหมอนกับผ้าห่มอืมมาให้เพิ่น ให้เพิ่นนอนหลับซะ สิจูดกับไผใส่เพิ่นซะบ่ เนาะ สมานอนคักนอนแน่แท้พี่น้องเอ้ย ก็หลายไร่อยู่พี่น้องอันที่ เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้ว่าสิแล้วน่ะบ่แล้วพี่น้อง อืม จั่งใดก็บ่แล้วเนาะ เพราะว่ามีแต่ให้นอนจ้ายุงก็ตอดแก่แตบ อืม บ่ทรงแล้วง่ายพี่น้อง อืม เบิ่งจากสถานการณ์แล้ว มีแต่ให้ล้มให้นอน นี่ก็นอนจ้า อืม ทรงเมื่อยทรงเพลียเนาะ จะมาหานอนอะไรยังไงแถวนี้เนาะ สิยืนท่าก็บ่ได้ต้องได้นอนท่านะจ๊ะ อืม ก็สิได้แบกจักรตัดเอาแต่ตัวมันตั้งคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมคันมันนั่น ตั้งอยู่ก็สิตัดง่ายอยู่พี่น้องก็สิแล้วอยู่มื้อนี้น่ะคือทรง บ่แล้วก็ยังน้อยหนึ่งไป อืม แต่ตอนนี้ก็คือ นอนรอ ก็ยังไม่ ก็ยังตัดไม่ได้เนาะ มีแต่สิให้เขาเอื้อยเกี่ยวเอาเนาะ อืม เสร็จกาสิเคยก็ต้องแบกจัก แบกกระบุงซุ้งกระต้านะจ๊ะ <laughs> แบกจักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตุกน้ำมัน สู่ชีวิตยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย สู่ชีวิตแห้ง ไปจ้าบ่ว่าลายใหญ่ห้างโอ้ยโอ้ย บ่ว่าลายใหญ่ห้างพี่น้อง แบกจักหิวจักพี่น้องไปตัด ให้มันแล้วไปทางใหม่ เนาะ คลิปก็อยากถ่ายข่าวก็อยากเกี่ยวอยากตัดพี่น้องเอ้ย อืม มันก็สิสั้นแหน่เด้อพี่น้อง คลิปก็อยากถ่ายข่าวก็อยากตัด อืม ก็เลยตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ลุกนึ่งข้าวก่อนแม่มารดานะ ทันเวลาเกือบเป็ดเกือไก่ เอาใจใส่ปัดกวาดเฮือนซานเนาะ ล้างตัวจานใส่ถ้วยเรียบร้อย เอื้อยและข่อยจะไปโรงเรียนได้อือ พาลงมาเฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง ตะเวนกำลังสิขึ้นจ้าแดงหุ่นๆว่าแม่นแสงผีปอบเนาะ กะสิสั้นแหน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆในการ ถือกล้องบ่สะดวกสบายเนาะ เมื่อย เมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อย ใครสนใจก็มาเกี่ยวได้เด้อ นาแคมทางอยู่ อืมส่วนไอซี่ก็บ่ได้ไปซอยคนข่าวนะเพิ่นซ้ำมื้อนี้เนาะ สิตัดข้าว ไอซี่แล้วก็ปั้นแล้วมื้อวานนี้ อืม ได้อยู่สามสิบห้ากระสอบเนาะ พากันทะ กันทายกันว่า สิได้จักกระสอบเนาะว่าทายสามสิบห้าเป๊ะเลยนะจ๊ะก็ซื้อเลขก็บ่มีว่า คันซื้อเลขก็ถูกเนาะ แต่ว่ายามซื้อน่ะบ่ถูกก็เลยอำลาจาก เสียงหยัง ก็เลยอำลาโอ้จะเป็นเสียงหยังพี่น้อง ก็เลยลาจากวงการ หวยเนาะอืม ออกเลยจ้าบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วซื้อก็มีแต่ลุบมีแต่บ่ได้บ่ได้เนาะ โบกมือลาเนาะยกมือขึ้นแล้วโบกมือลาเพิ่นซะวงการ หวยอืม อันนี้ก็คือมูลมังมรดกของบ่าวอาจเนาะสองตัว บักเทิกสองตัวนะจ๊ะทุกคน ยืนเฮ็ดหน้าพึ่งบึ้งอยู่เนาะอืม เลี้ยงงัวคุณพ่อดอกบ่แม่นงัวบาดงัวบาดบ่มี ขายไปเฮียนไปแล้ว <laughs> ขายเฮียนไปแล้วจ้าเฮียนมาแล้วก็บ่ได้ไปทำอะไรเนาะนี่ก็นอนจะเป็นศาสตร์บ้านเมืองเอ้ยนอนถ่าอืมหามาเกี่ยวก็บ่เกี่ยวเบิ่งให้หน้าบาดใส่เบิ่งให้เดียวได้เด้อพี่น้องสุดแสงหูแสงตาโอ้ยแมงหัวควายเอ้ยอืมมาหาจับหน้าอันแสนขี้ร้ายของฉันสุดแสงหูแสงตาพี่น้องนี่ให้เดียวนะจ๊ะนี่ให้เดียวยาวไปอยู่ประมาณห้าสิบเมตรบ่แม่นว่าโพดห้าสิบเมตรหรือหกสิบเมตรเนาะให้หนึ่งตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมาแต่เว้ามาแต่บ่ายอยู่นี่แหละสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ยอืมอืมกำลังขึ้นจ้าตัดเมื่อวานนี่ก็ได้อยู่สองสี่ห้าหกให้เนาะตัดแต่ตอนเช้าตอนแลงก็คือเขาเขาเจ้ามัดแล้วก็ขนขึ้นเมือเรือนเนาะตัวนี้คืออยู่ตีนบ้านก็ขนออกไปห่างบ้านเนาะเพราะว่าเรือนบ้านอยู่ห่างบ้านกองไว้แถวนี้บ่ได้จ้าบ่มีคนเผาเนาะก็เลยเอาขึ้นไปไว้อยู่เรือนพี่น้องอืมสู้ชีวิตแรงในแต่ละปีในการทำนาของบ่าวอาจเนาะแต่ก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องอืมบ่ได้ท้อบ่ได้ถอยเฮ็ดเหมือนเก่าเหมือนเดิมอืมบ่ายอยู่นี่ก็จนสิสิบโมงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอืมเว้าอยู่แบบแบบผู้เดียวอยู่ตื่นเช้ามาแล้วพี่น้องอืมเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะมันคือเวียกคืองานเนาะต้องได้เว้าก็ต้องได้ว่าคันว่าสิตั้งกล้องไว้ซื่อๆแล้วมีคนเบิ่งน่ะก็สิเฮ็ดอยู่อันนี้ก็ต้องได้เว้าต้องได้ว่ากับพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืมมาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเปิดผู้ใหม่คำเว้าเพิ่นสิแฮ่งหลายมีแต่ว่าสิลงมือตัดข้าวแล้วบัดนี้นะตัดข้าวจ้าเนาะผ่าตัดผ่าแล้วแล้วก็สิไปหาแม่นางเนาะมื้อนี้แม่นางฮงๆเนาะอืมพอได้ถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันบ่ไปก็บ่ได้คลิปอืมจำเป็นต้องได้ไปเนาะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวไปอ้าวงัวมันงัวมันงงมันนั่งเบิ่งแหน่พี่น้องงัวตัวนี้ <laughs> งัวตัวนี้เพิ่นงงอืมมันเว้าอิหยังผู้เดียวมันว่าซั่นเออเพิ่นไปถามหมู่เพิ่นว่าเอ้ามันเว้าอิหยังผู้เดียวมันคือบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักเทื่ออืมงัวดอกว่าพี่น้องเออสองตัวก็อยู่ตรงนั้นแหละให้คุณพ่อมาเอาออกเนาะฉันจะทำการตัดข้าวให้มันแล้วให้มันเสร็จให้มันสิ้นฟ้าวไปเนาะอืมตอนนี้ก็เป็นเวลาสิหกโมงแล้วพี่น้องตะเวนกำลังขึ้นจ้า มาพี่น้องเอ้ย เว้าว่าสิตัดแต่เฮิงแล้วก็ยังบ่ได้ตัดอยู่ มาแต่จมมาแต่ว้าวเนาะ อืม มาพี่น้องทำการลงมือเป็น โอ้ยแมงหัวงัวหัวควาย ลงมือพี่น้อง ลงมือจ้า จังได้ก็มาย่าวนำกันตอนเช้าๆอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาย่าวมาเต้นมาให้มันซื่นนอนเนาะกับเสียงเพลง <laughs> ในการตัดข้าว เสียงเพลงประกอบการตัดข้าวของบ่าวอาจนะจ๊ะทุกคนเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามาทำการตัดข้าวได้วันนี้พี่น้อง เราจะมาตัดข้าวนะจ๊ะทุกคนเนาะ ฝ่าตัดฝ่าแล้วฝ่าไป เนาะ ไปทางไหนกับไป ตัดแล้วแล้วก็ไป อืม คือเก่าคือเคยพี่น้องเอ้ยสิไปหาขุดกบเนาะพอได้คลิป อืม หาขุดกบไปหาเกี่ยวข้าวซอยจุดตุ๋ยเนาะยังอีกสองมื้อเพิ่นน่ะยังอีกสองมื้อ ก็สิแล้วเนาะ ก็สิไปพอได้ถ่ายคงถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้คนเฮา ก็ต้องเฮ็ดก็ต้องหาก็ต้องทำนะจ๊ะ เฮ็ดเวียกแล้วก็จั่งไปเนาะเราเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเกิดมาถ่ารุ่นว่าเออ อีแดงๆแบกมาคู่มือคู่มือนี่สิติดบ่หรือแนว ติดเสย